สวัสดีค่ะ เตียงดีไซน์รุ่นนี้เป็นรุ่น Dragon และเพิ่มกั้นท้ายเข้ามาด้วยค่ะ เราอยากให้ลูกค้านะคะได้ดูรายละเอียดของเตียงนี้ค่ะ ความปราณีตและเราใส่ใจในทุกรายละเอียดของเตียงค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ เราใช้ระยะเวลาในการทำถึงครึ่งวันเลยค่ะลูกค้า และอีกอย่างหนึ่งก็คือการยึดน็อตด้านหลังค่ะ ซึ่งการยึดน็อตนี้นะคะ เราเพิ่มขึ้นมาเพื่อจะทำให้ไม้ไม่อ้าค่ะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับเตียงของเราด้วยค่ะเรามีทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าซึ่งเป็นตัวกั้นท้ายของเราค่ะ เพื่อยึดไม้ไม่ให้ห่างออกจากกันค่ะ เตียงของเรารับประกันคุณภาพ ห้า ปีเต็มค่ะ และทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ อย่างดีค่ะ แล้วก็สีของเตียงนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นสี วี สองหก หกศูนย์ห้าสามห้า ค่ะ เราอยากจะบอกว่าสีในกล้องกับของจริงอาจจะแตกต่างกันสักหนึ่งเฉดสีค่ะอยากให้ลูกค้าเผื่อสีไว้นิดนึงว่าแบบมันอาจจะต่างกันเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าถ้าให้พูดถึงความสวยงามของผ้าแล้ว ผ้าของเรามีความสวยงามมากกว่าจะมีความระยิบระยับเล็กน้อยค่ะ มีความเงางาม ถ้าเอาไปไว้ในห้องนี่รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะลูกค้า